อดแม่เด้ออยากเห็นหน้าแม่ คือทอดหลายแท้ วันแม่ไม่ได้กลับไป ลูกชายคนนี้ยังรักและยังห่วงใย หากมีโอกาสวันไหน ลูกจะกลับไป ซบไออุ่นแม่ แค่เป็นน้ำย่อยเท่านั้น และหลายบทเพลงที่ทุกคนเคยฟังไม่ว่าจะเป็นเพลง ยึดมั่นเข้าไว้ ทหารไทยสายเลือดด้ามขวาน ให้เป็นตำนาน ใจทหารไม่ยอมแพ้พ่าย ออกรบกี่ครั้ง อยู่ยังข้าศึกมากมาย เสี่ยงกับความตาย สู้ด้วยใจไม่เคยจะถอย นี่คือเพลงทหารไทยใจนักสู้ และอีกผลงานเพลงหนึ่งที่ไม่ได้ร้อง
ให้ถ่ายรูปเบิ้ลให้
โด่งดังสำใด ลูกชายบ่ลืมบ้านเฮา บ้านนาเทียงเรา ยังเฝ้าเจ้าคอยเมื่อยาม เบิ้ลเอ้ยพ่อแม่เจ้ายังคอยไถ่ถาม เมื่อนี้ได้เป็น เบิ้ลปทุมราชค่ายอาสยาม จังใดก็ตาม ลูกยังจำคำสอนแม่ พ่อ ขอบคุณครับ และเพลงส่งท้ายสำหรับเพลงแจ้งเกิดจากเบิ้ลปทุมราชคืนนี้ครับ ผมขอ